สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 515 กับสำรวจมิติ เอาโว้ย อันนี้เบิร์ดตัวนี้ ถ้าคุณแน่ อย่าไปแพ้โกเคสึ <laughs> ข่อยตีจนวินวะ ข่อยตีจนวิน บ่ผ่าน จักสิเอาตัวใดให้ผ่าน มันมีซอมบี้เวล 3 ซอมบี้บวก 3 มาดูกันครับ แต่ว่ากาโลข่อยมันบวก 2 หนึ่ง คันกาโลบวก 3 ก็คือสิดีอยู่ นกไฟนี่ก็ อู้ย ตายยากขนาด นกไฟฟีนิกซ์นี่ ตีจนวิน ตายเกิด ตายเกิดอยู่นี่แหละ นกไฟนะ นกไฟฟีนิกซ์ มันตายเกิดได้จักรอบวะ อึ้ง เกิดไหม เอา บ่ตาย ข่อยลองเอาอันนั้นมาใบ้แล้ว เอาไอ้นั้นมาบล็อกพลังงานสองรอบก็บ่ไหว มันยืนได้แค่สามเทิร์นหนึ่งวะ ไอ้อันนี้ก็ไอ้วัดด็อกแมน หมาเฝ้าบ้านแมน อึ้ง คันตีกาโลก่อนกะ คันตีโกเคซึก่อนกะบ่ตาย แล้วถืกใส่ฟาดทลายภูเขาตูมมา เรียบร้อย ได้ 44% มัดบืน คิววินก็ได้ด้าน ได้อันเดียว บ่มีละ บ่มีตัวใดที่ว่านั่นละ คิววินมันน่ะ มันมีลบสตันเนาะ ไอ้ เอาอิหยังก็ โอ้ย ไปกดข้ามเฉย 54% โกเคซึมันมีอันนั้นแหม ไอ้หยังเกาะ มันมีไอ้ เอาสูตรนี้บ่ โซนิกข่อยบวก 3 เด้ โซนิกข่อย คันถืกอีการะเบิดก็ตายถิ่มซื่อๆ หั้นแหล้ว อีการะเบิดนี่ก็ตุ้ม หาย บ่ผ่านอีหลีเด้ ผู้ใดผ่านในว่าด่านนี้วะ ข้อยก็ว่ามัน ข้อยก็ได้มาก็กาโร่บวก 2 พู้นแหล้ว <laughs> อีการะเบิดเทื่อเดียวตาย กาโร่ข้อยก็บวก 2 เนาะ บวก 3 ก็มีแต่ซอมบี้กับวัคซีน กับไอ้นี่ กับ ลองเบิ่ง ลองดู ลองดู ต้องลองให้มันเบิด จนเบิดอันนั้นพู้นละ ตูม เหยียบลงไป เคลื่อนหินทลายฟ้า ทำลายฟ้า เคลื่อนหินทำลายฟ้า ค่อยๆ บวก 3 แล้วนะ บ่ตายอีก หงส์ลูกไฟ แส้ฟาดทลายภูเขา ตูม ระเบิด ติดบ่ดับ ยิง ตูม บ่ตาย จุดแทงเขา ยิงไปตูม เคลื่อนหินทำลายฟ้า เยอะ ตูม แตกตูม ตาย <laughs> โอ้ย มันก็บ่ผ่านแล้วหัวหน้าจังซี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เบิดปัญญาครับ ด่านนี้ เบิดปัญญาอีหลี ผู้ใดผ่านเนี่ย ผู้ใดผ่านบอก คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับว่าเอาตัวใดมันค่อยสิผ่าน ไปแล้วครับ